เดินทางมาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างวุฒิไกร ว.จักรวุฒิพบกับยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพลในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ วุฒิไกรนี่แต่ก่อนนี่ก็เป็นมวยเก่งนะครับแต่ว่าไปเผอิญไปจับใบแดงได้ทำให้ต้องไปทหารก่อน วันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมาหายใจได้แล้วล่ะนะครับ ก็กลับมาขึ้นรายการของช่องเจ็ดสีเจอกับดวนหนึ่งนะครับแต่ว่าดวนหนึ่ง ไม่พร้อมชกนะครับวันนี้ก็เลย นะครับเป็นทางฝั่งของยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพลนะครับ ขึ้นมาเข้าเวรแทน ถือว่า เป็นรองหลายอย่างเลยครับวันนี้ มาดูทางฝั่งของ วุฒิไกร ว.จักรวุฒิครับยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรจากบุรีรัมย์โอ้โหกระดูกมวยในร้อยครั้งขึ้นนะครับ เป็นมวย เป็นมวยเพศมวยฝีมือครบเครื่องนะครับประเภท ถอยทำได้เดินทำได้นะครับถือว่าอาวุธค่อนข้างหลากหลายนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือ ครบเครื่องครับไปบันมาซ้อมที่ทีมงานเกียรติเพชรนะครับ วันนี้ประสบการณ์มวยดีกว่ากระดูกมวยก็ดีกว่านะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในก็มีขวางหน้าเหลี่ยมดีครับฝีมือดีเชิงมวยดีกว่ากระดูกมวยดีกว่าวันนี้ดีกว่าทุกอย่างนะครับถ้าหากว่าแพ้วันนี้ก็คือแพ้พลิกนะครับ ถ้าหากตามเกมตามฟอร์มแล้วนี่วุฒิไกรถือว่าดีกว่าเยอะนะครับวันนี้ออกจังหวะเหลี่ยมออกจังหวะ นะครับฉาย สวยๆนะครับยืนเต้นยืนคุยนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายฟอร์มการชกในสามไฟหลัง ชกในศึกวันลุมพินีล้วนๆนะครับมีชนะน็อกยกที่สามด้านช่างทองเอ็มยูเดน ชนะน็อกยกที่หนึ่งด้านเอมุยนะครับที่ศึก วันลุมพินี ฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยกที่หนึ่งด้าน โมฮัมเหม็ดดาวฟิกนะครับสามไฟหลังนี่ชนะรวด ที่ช่องเจ็ดสีก็ชนะใจเพชรสิงห์มาวิน มาล่าสุดนะครับสำหรับวุฒิไกรก่อนหน้านั้นที่ช่องเจ็ดก็ชนะไทยสจเปียกอุทัย ถือว่าฟอร์มดีนะครับสำหรับวุฒิไกร ห้าไฟหลังหกไฟหลังนี้ ห้าหกไฟหลังนะครับชนะมารวดครับแต่ว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นยอดขุนศึก ศิษย์แก้วประพลครับวันนี้ถือว่าเป็นรองหลายอย่างนะครับ อายุสิบเจ็ดปีนะครับรุ่นน้องหลายปีอยู่นะครับ ก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับสูงยาวกว่านะครับจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรชกมาแล้วสี่สิบครั้งเป็นอย่างต่ำครับ เป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าก็เป็นมวยเข่าเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเข่าสูงสูงยาว คล้ายๆกับทางฝั่งของเพื่อไทยอยู่นะครับแต่ว่าจะยืนมวยแข็งแรงกว่าเพื่อไทยอยู่นะครับ วันนี้นะครับต้องลงทุนเยอะเป็นมวยมาแทนด้วยต้องอาศัยพละกำลังในการเข้าต่อสู้กับคู่ชกวันนี้นะครับหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างค่อนข้างเป็นรองนะนะครับต้องเดินเข้าหาเป็นมวยเข่าสูงยาวแต่จะเดินหาตัวของวุฒิไกรเจอหรือไม่อันนี้คือ ต้องหาคำตอบในวันชกอีกรอบหนึ่ง ฟอร์มการชกในสามไฟหลังครับมีแพ้คะแนนด้านแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบล มีแพ้คะแนนด้านแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลที่ท่อนไทยคิโอเกียรติเพชร ล่าสุดครับมาแพ้นอกยกที่ยกที่สี่ด้านลุ่งแสงตะวันสอภาราช เป็นมวยที่ ฟอร์มการชกนี่สี่ไฟหลังนี่ นะครับชนะหนึ่งแพ้สามนะครับฟอร์มก็ ลุ่มๆดอนๆนะนะครับมีแพ้เป็นส่วนใหญ่ สำหรับคู่นี้ครับเป็นวุฒิไกรพบยอดขุนศึก ยอดขุนศึกครับแน่นอนครับต้องเปิดเกมเดินเข้าหานะครับพละกำลังเหลือไหมพอไหมนะครับที่จะ ต้านความแข็งแกร่งแข็งแรงของวุฒิไกรนะครับวันนี้วุฒิไกรนี่น่าจะชกง่ายนะครับออกมาเป็นมวยถอยตั้งรับ ใช้จังหวะฝีมือเป็นส่วนใหญ่นะครับเบื้องต้นคู่นี้ออกชอบไปที่วุฒิไกร ว.จักรวุฒิครับ